ใครที่จะแต่งบ้านแล้วยังไม่เคยไปเดินอิเกียนี่ผมว่าพลาดเลยนะครับ แต่เอาละถึงจะไม่เคยไปเดินแต่ผมขออาสาพาไปเดินแทนแล้วกัน เพื่อเป็นไอเดียในการช็อปเฟอร์นิเจอร์หรือหาไอเดียในการซื้อของแต่งบ้านครับผม ติดตามภารกิจใหม่ในรายการบ้านป้ายแดง จากการหาไอเดียออกแบบบ้านหลังใหญ่มาเป็นการหาไอเดียออกแบบห้องเล็กๆ ให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยในรายการบ้านป้ายแดงชุดไอเดียแต่งห้อง ครับผมก็มากันที่อิเกียบางนาเช่นเคยนะครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของอิเกียนี่ผมให้สปอนเซอร์ช่องนี้ไปแล้วเนี่ย เอาละครับเรามาดูโซฟาผ้าสีเทานี่กันเลยดีกว่า ราคา 5,490 บาทนะครับ ผ้าหุ้มถอดซักได้ด้วย หรืออยากจะเปลี่ยนลุคเป็นสีอื่นก็สามารถซื้อผ้าหุ้มมาเปลี่ยนได้นะครับที่เท้าแขวนหนาดีครับผมชอบ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนสีผ้าคลุมมีลวดลายนิดหน่อย ราคาที่เพิ่มขึ้นมานี่เป็นราคาของผ้าคลุมโซฟาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ตกที่ 6,190 บาท ถ้าจัดเซตหมอนอิงด้วยก็เข้าสีกันดีนะครับ ก็ดูเท่ไปอีกแบบ เดี๋ยวเดินดูรอบๆให้ครับ ส่วนนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าฝ้ายนุ่มๆ เอาไว้คลุม เวลาไม่ได้ใช้งานกันฝุ่นอะไรประมาณนี้มั้งผมว่าหรือว่าเอาไว้ห่มกันหนาวก็ยังได้เลยนะ เอามาพาดไว้แบบนี้คือผมต้องจัดซื้อเป็นเซตแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน เอาละครับมาดูโซฟาเซตนี้กันบ้าง ผมว่าผมน่าจะเหมาะกับเซตนี้นะครับ ราคา โอ้ผมขอถอยก่อนดีกว่า แต่ก็จะดูไว้ให้เพื่อนๆละกัน เผื่อใครใจดีซื้อให้ก็ไม่ว่าครับ นี่เป็นโซฟา 3 ที่นั่งนะครับ หุ้มด้วยหนังแท้ full grain นะครับ คุณภาพดี มีความทนทานมาก ออกแบบโดยชาวสวีเดนนะครับ ซึ่งชื่อออกเสียงยากมาก
Ola Wihlborg.
น่าจะชื่อโอล่าแล้วกันนะครับ เบาะนั่งและพนักพิงนะครับ บุโฟมความยืดหยุ่นสูง และใช้เส้นใยโพลีเอสเตอร์ด้วยนุ่มสบายและคืนทรงได้ดี ดีไซเนอร์ออกแบบให้เป็นโซฟาขนาดใหญ่ปรับเปลี่ยนใช้งานได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะนั่งทานอาหารนั่งทำงานหรือแค่พักผ่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสัมผัสให้ดูแล้วกัน ดูสิครับ prop เพียบเลยคือต้องซื้อตามนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะพอดีเหลือไปเห็นโคมไฟด้านหลังนี้ก็ดูน่าสนใจดี เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่านะครับ อันนี้หลอดไฟแยกจำหน่ายนะครับแนะนำให้ใช้หลอด LED นะครับ หลอดกลมแก้วขุ่นสีขาว E27 วัสดุแก้วอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ส่วนเหยือกน้ำนี่ราคา 29 บาทเองก็ดูเท่ดีนะครับ ใครยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไปจัดวางยังไงก็มาดูนี่ครับ ขวดนี้ก็เท่ดีนะครับ ไม่รู้จะเอามาใส่อะไร มาดูโต๊ะกลางโต๊ะกลมหรือว่าโต๊ะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดแถวนี้ ก็ดูเป็นไอเดียนะครับว่าจะซื้อไปวางโชว์ตรงไหนดี ถ้ามีเงินเหลือเฟือนี่ผมคงซื้อกลับบ้านเต็มห้องแน่ๆ มีทุกแนวให้เลือกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมจะกลมก็มีลายไม้ก็มีสีขาวก็มีแบบเหล็กก็มีโอเต็มไปหมด มาทางนี้กันบ้างครับ ออกแนวเฟอร์นิเจอร์สนามนะครับ ก็ดูโปร่งๆ มีต้นไม้ปลอมเล็กๆไว้ด้วย ไว้หลอกล่อให้เราเสียเงินซะจริง จัดพ็อปไว้ซะอยากยกกลับบ้านยกเซตเลยทีเดียว ดีไซน์แบบกลมๆก็มีให้เลือกมากมาย ใช้เป็นโต๊ะกลางก็ได้ โต๊ะวางของก็ดีนะครับ แถวนี้ก็ออกจะเป็นแนวไม้ๆดีไซน์เรียบเท่ ไม่รู้ว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหน มีแต่ของอยากได้เต็มไปหมดว่าไหมครับ ก็ดูๆไปด้วยกันครับ เผื่อถูกใจชิ้นไหน แล้วค่อยวิ่งไปดูของจริงกันที่อิเกียกันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตู้ข้างโต๊ะทำงานนะครับ เป็นเหล็กสีสันแบบสดใสเลยทีเดียว ด้านนี้ก็จะเป็นชั้นติดผนังนะครับ มีหลากหลายรูปแบบ ใครจะซื้อไปติดตั้งควรมีฝีมืองานช่างบ้างนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีสว่านเจาะผนังปูนนะครับ ไม่งั้นซื้อไปแล้วก็ต้องจ้างคนไปติดตั้งอีกทีนึงนะครับ แพงเข้าไปใหญ่ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีหลากหลายสีสันด้วย เนี่ยครับจะเป็นพวกรางเลื่อนอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการติดตู้แขวนนั่นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้โชว์หลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะดูที่ตู้ไม้นี้ก่อนละกันครับ เนื้อไม้สวยดี ส่วนนี้ก็เป็นกระจกเงานะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเอาไว้แขวนข้าวของได้นะครับ หรือว่าเก็บรองเท้าด้วยก็ดี
เอาไว้ทำอะไรวะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นชั้นแขวนแบบต่างๆ ผมไล่ดูแบบรวมๆเร็วๆไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะมีหลากหลายเหลือเกิน อยากได้ตัวไหนก็เอาปากกามาวงเลยครับพี่น้อง